ตอนนี้
คุณสิระมองยังไงในเรื่องนี้เฉพาะหน้า
ผมอยากให้ค่ายทหารทุกค่ายนะเปิด ให้ประชาชนเข้าไปเป็นที่พัก คอย นะและทหารวันนี้ถ้าคุณสละค่ายทหาร โรงนอนของทหารสละให้ประชาชนคุณจะเป็นวีรบุรุษจะเป็นฮีโร่อยู่ในหัวใจของประชาชน นะทุกค่ายต้องทำคนไทยเนี่ย ตื่นขึ้นมาถามว่ามีคนไหนไม่หวาดระแวงมั่ง ทั้งประเทศอะหวาดระแวง หาเตียงให้เขาก็ไม่ได้การตรวจ พื้นฐานว่าติดไม่ติด ดูนี่มันได้ตรวจไหมไปตรวจคลินิกก็ไม่รับรองเมื่อคืนนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้าบอกว่าประชาชนไปตรวจที่คลินิก พบว่าติดโควิด ยังเข้าไปรักษาไม่ได้เลย แล้วก็เมื่อวันก่อนเนี่ยกลายเป็นค่าตรวจโรงพยาบาลแค่แถวๆเนี้ย 3,700 3,700 ตรวจสองคนต้องมาเอาสตังค์ยืมสตังค์ผมไป 7,000 ไปตรวจโควิดโรงพยาบาลแถวเนี้ย โรงพยาบาลเอกชนแถวเนี้ย ประชาชนจนจะตายอยู่แล้วต้องไปหาเงิน 3,700 สองคนยืมเงินผมไป 7,000 ไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนแถวเนี้ย ซ้ำเติมประชาชนไหม ถ้าคุณไม่มี วัคซีนมาคุณก็ต้องไปหาช่องทางให้ประชาชนตรวจ ให้มันถูกระบบถูกกฎหมาย ไม่ใช่ให้ โรงพยาบาลเอกชนมาแสวงหาผลประโยชน์ บนความทุกข์บนความตาย ของประชาชนอีก
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel นะครับวันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2564 นำท่านผู้ชมมาที่นี่นะครับมาดูบทสัมภาษณ์กิจกรรม action ของคุณสิระเจนจาคะสสกทมพลังประชารัฐนะครับที่แถวหลักสี่สำนักงานใหม่ของท่านนะครับใกล้ๆกับสำนักงานเขตเนี่ยมีการจะไปลงนอนในงานศพนี่เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะครับคุณสิระแถลงข่าวเรียกร้องให้อธิบดีกรมควบคุมโรคคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีสาธารณสุขผู้เกี่ยวข้องต่างๆผู้ที่ลงเซ็นลงลายมือชื่อแทงม้าตัวเดียวก็คือวัคซีนนั่นแหละครับรับผิดชอบแล้วก็ซ้อมตายเพราะว่าจากที่รับรู้ปัญหามาประชาชน ตายเพราะโควิดไม่ได้ร่ำลาไม่มีโอกาสได้ร่ำลานะครับที่รักษาไม่เพียงพอแม้แต่ที่เผาที่อะไรก็ยัง มีปัญหานะครับคุณสิระเรียกร้องให้นำค่ายทหารมาเป็นโรงพยาบาลสนามด้วย แล้วก็ เรียกร้องให้ คุณอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณอนุทินอะไรต่างๆลาออกนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรม action เป็นสีสันนะครับนั่งคุยแถลงข่าวกันในโลงศพเลยซ้อมตายซ้อมอำลา เดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามขุนแก้วรอริน channel ฟังบทสัมภาษณ์ของคุณสิระข้างต้นนะครับสั้นๆก็ไม่สั้นเท่าไหร่หรอก5 นาที 6 นาที เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม ให้สื่อมวลชนถ่ายภาพด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยนะครับก่อนหน้านี้ท่านก็ยืนแถลงนะครับสำหรับคุณสิระเจนจาคะ ก็ ติดตามกันเลยนะครับท่านสัมภาษณ์ต่างๆทั้งการนำค่ายทหารมาเป็นโรงพยาบาลสนามด้วย
วันนี้ ผมมีโอกาสที่ได้สั่งเสีย นะได้เห็นหน้าผมครั้งสุดท้าย นะ แต่ติดโควิดคงไม่ได้พักไม่ได้ทำอย่างนี้นะ
พี่สิระคิดจริงๆไหมครับว่าแบบตัวเองจะติดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคิดจริงๆไหมว่าตัวเองจะอาจจะแบบ
คือตอนนี้
เพราะว่ามีศักยภาพในการดูแลในการอะไรตัวเองได้อยู่อย่างเงี้ย
คนไทยเนี่ย ตื่นขึ้นมาถามว่ามีคนไหนไม่หวาดระแวงมั่ง ผมเชื่อว่า ทั้งประเทศหวาดระแวง นะ หาเตียงให้เขาก็ไม่ได้การตรวจพื้นฐานว่าติดไม่ติด ดูที่มันได้ตรวจไหมไปตรวจคลินิกก็ไม่รับรอง และปิดเทสตรวจเจอ ก็ยังไม่เข้าถึงเข้าระบบไม่ได้ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล ถึงจะเข้าระบบการรักษาได้ และปิดเทสก็ไม่มีการจัดให้ประชาชนตรวจก็มารับรองไม่ได้อีก คลินิกเอกชนตรวจ เมื่อคืนนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้าบอกว่าประชาชนไปตรวจที่คลินิก พบว่าติดโควิด ยังเข้าไปรักษาไม่ได้เลย ต้องรอไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ตรวจแล้วก็เมื่อวันก่อนเนี่ยกลายเป็นค่าตรวจโรงพยาบาลแค่แถวเนี้ย 3,700 3,700 ตรวจสองคนก็มาเอาสตังค์ยืมสตังค์ผมไป 7,000 ไปตรวจโควิดโรงพยาบาลแถวเนี้ย โรงพยาบาลเอกชนแถวเนี้ย ประชาชนจนจะตายอยู่แล้วต้องไปหาเงิน 3,700 สองคนยืมเงินผมไป 7,000 ไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนแถวเนี้ย ซ้ำเติมประชาชนไหม ถ้าคุณไม่มี วัคซีนมาคุณก็ต้องไปหาช่องทางให้ประชาชนตรวจ ให้มันถูกระบบถูกกฎหมาย ไม่ใช่ให้ โรงพยาบาลเอกชนมาแสวงหาผลประโยชน์ บนความทุกข์บนความตาย ของประชาชนอีก ได้ข่าวไหมว่าการจองเตียง ครั้งแรกเนี่ยเฉพาะค่าเตียงเดียว 100,000 เพื่อนผมทนายก็ฟ้องผมมา มีการซ้ำเติมจากโรงพยาบาลเอกชนไหม ไอ้โรงพยาบาลเอกชนที่บอกว่าทำเตียงสนามเนี่ย ได้หัว 1,600 เนี่ย 1,500 1,600 เนี่ย เอาไปนอนมีข้าวสามมื้อมียาพาราหรือฟ้าทะลายโจรไปคิดกับรัฐ 1,600 ต่อวัน ต่อคน มีคนได้ผลประโยชน์ในการ วิกฤตครั้งนี้ไหม ค่าโรง ออกจากโรงพยาบาล เบ็ดเสร็จ 8,500 ตายออกจากโรงพยาบาลไม่จ่าย แต่ก็อ้างว่าไปจ่ายไอ้สุริยาถีบศพ ใช่หรือไม่ ผมก็มีใบเสร็จอยู่ แต่ตายที่โรงพยาบาล ช่วงนี้ทำบุญกันบ้างเถอะโรงพยาบาลเอกชน
พี่สิระครับมีกรณีอย่างผู้ป่วยที่รักษาตัวที่บ้านคนไทยก็อยู่ในห้องหลายคนอย่างเงี้ยเนาะมีข้อเสนออย่างบางส่วนก็มีเอาโรงเรียนพื้นที่โรงเรียนมาเป็นคล้ายๆโรงพยาบาลสนามมีค่ายทหารอย่างเงี้ยเอามาทำคุณสิระมองยังไงในเรื่องนี้เฉพาะหน้า
ตอนนี้ผมอยากให้ค่ายทหารทุกค่ายนะเปิด ให้ประชาชนเข้าไปเป็นที่พัก คอย นะและทหารวันนี้ถ้าคุณสละค่ายทหาร โรงนอนของทหารสละให้ประชาชนคุณจะเป็นวีรบุรุษ จะเป็นฮีโร่อยู่ในหัวใจของประชาชน นะทุกค่ายต้องทำ โรงเรียน ถึงเวลาแล้วที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาท่านก็มีนโยบายว่าจะเอาโรงเรียนมาทำนะครับก็จะเป็นฮีโร่ให้ประชาชน นะเพราะอยู่บ้าน จากหนึ่งคนไปดูได้เลยแถวๆเนี้ยเขานอนห้องเล็กๆเนี่ย5 คนก็ติดจากหนึ่งคนเป็น5เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันทุกฝ่ายผมก็ช่วย ได้ที่ช่วยนะลงพื้นที่ทุกวัน นะเอายาฟ้าทลายโจรซึ่งกระทรวงสาธารณสุขรับรองว่ารักษาได้ ขาดจริง ก็ไปให้ดูแลประชาชนแต่ตอนนี้ไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่ราคาขอให้ฝากผู้เกี่ยวข้องนะดูราคาด้วยอย่าให้ขาดตลาดและราคาสูงเกินความเป็นจริงไหม
ขอบคุณครับ
ประชาชนไหวเจ็บล้มไข้เจ็บป่วยเนี่ยจนรับไม่ไหวแล้วสสในพื้นที่ นะ แล้วเนี่ยเรื่อง
นั่นแหละนะครับก็เป็นกิจกรรม action ของคุณสิระเจนจาคะประกอบการแถลงข่าวเรียกร้องอธิบดีกรมควบคุมโรคและอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีสาธารณสุขลาออกนะครับรวมถึงผู้เกี่ยวข้องที่ไปเซ็นอนุมัติเต็งม้าตัวเดียววัคซีนซีโนแวควัคซีนเจ้าสัวอะไรต่างๆด้วยอย่างที่ คุณสิระนะครับให้สัมภาษณ์ไปนี่ก็เป็นกิจกรรม action นะครับ หลายครั้งสื่อมวลชนต่างๆช่างภาพนิ่งช่างภาพเคลื่อนไหวเขาก็ให้คุณสิระ นอนแล้วก็นอนในโรงนะครับจะลุกก็ให้นอนใหม่อีกยังเก็บภาพไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านก็น่ารักในมุมนี้ของคุณสิระเจนจาคะประเด็นสำคัญก็นั่นแหละครับที่เก็บมาฝากกันนอกเหนือจาก พูดเรื่องความล้มเหลวของผู้เกี่ยวข้องนะครับทั้งรัฐบาลทั้งไม่รัฐบาลคุณสิระก็เป็นสสรัฐบาลนั่นแหละครับแต่ว่าก็มาเรียกร้องในส่วนนี้ของด้านการสาธารณสุขภูมิใจไทยก็ดูแลแม่งานใหญ่ในด้านนั้นนะครับมาจากนโยบายกัญชาแล้วก็มาดูแลมาเจอจ้าเอ๋กับโควิดพอดีคุณสิระก็เลยจำลอง คนป่วยคนตายประชาชนก็แทบไม่ได้ล่ำลาท่านก็สิระก็เลยมาล่ำลานะครับช่างภาพก็ให้เอายืนพูดแล้วเราก็มานั่งพูดในโรงหน่อยได้ภาพท่านก็ให้ความร่วมมือนะครับอ้าวอย่างนั้นแหละเอามาฝากกันครับ